ทรงเป็นแสงแห่งแรงบันดาลใจในช่วงนี้วันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกับน้องริชชี่อรเนตค่ะ ซึ่งครอบครัวของน้องเองนะคะ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานต้นชาให้กับครอบครัวให้กับคุณตาของน้องเองค่ะ ซึ่งเป็นชาวเขาเผ่ามูเซอแดงหรือว่าลาหูนะคะ ให้ได้มีอาชีพแทนการปลูกฝิ่นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะริชชี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราได้ได้คุยกันนอกรอบนิดหนึ่งนะคะว่าระหว่างเผ่า มูเซอแดงกับลาหูนี่คือชื่อเดียวกัน
เป็นชื่อเดียวกันค่ะแต่เหมือนทุกคนจะชินกับคำว่ามูเซอมากกว่า
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วคือเผ่าลาหูค่ะ
ค่ะลาหูนี่คือรู้จักกันใน
อืม
อ่า เป็น เป็นเหมือนชื่อที่เป็นทางการค่ะ
ทางการ อ๋อเหรอคะค่ะเผื่อว่าหลายคนอาจจะสงสัยเหมือนเหมือนเรา
ค่ะ
คือชื่อ
เนี่ยนะคะ
ชื่อเดียวกันค่ะ
เดียวกันนะคะเราอาจจะคุ้นมูเซอร์กันมากกว่าแต่ว่า
ค่ะ
เรียกตัวเองกันส่วนใหญ่ก็จะเรียกกันว่าลาหู แล้วก็พอพูดถึงอาลาหูก็คือจะเข้าใจแหละว่าเป็นมูเซอร์
อ่า
มูเซอแดงค่ะ
แดงอืมค่ะ
อืมค่ะทีนี้มาพูดถึงพระมหากรุณาธิคุณนะคะที่ครอบครัวของริชชี่เองเนี่ยได้รับพระราชทานต้นชาให้กับคุณตาเรื่องเรื่องนี้นี่คิดว่าคงจะเป็นเรื่องเล่าระหว่างรุ่นสู่รุ่นหรือเปล่าคะริชชี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เหมือนจริงๆแล้วลิศตั้งแต่เด็กๆ คือคุณแม่ก็ คือหลังจากที่คุณตาเสียค่ะคือคุณแม่แล้วก็พี่น้องทั้ง
ค่ะ
สิบเอ็ด คนก็ยังสืบสานคือทำตรงนี้ต่อพระราชดำริที่ท่านตรัสไว้ ก็ลิศก็ได้ขึ้นไปตั้งแต่เล็กๆ คือก่อนที่จะเข้าโรงเรียนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขึ้นไปบนดอยแล้วก็ไปช่วยคุณแม่เก็บชาอะไร คุณแม่ก็จะเล่าเรื่องราวอะไรตลอดให้ฟัง เพราะว่าที่บ้านเราก็จะมีภาพของคุณตาที่ อ่า ได้ทำงานรับใช้ท่าน ก็มีเต็มบ้านเลยค่ะ อันนี้คุณตาลิศค่ะ
อ๋อ
นี่เป็นครั้งแรกที่ท่านเสด็จไปที่ดอยปู่หมื่น สองพันห้าร้อยสิบสาม ค่ะ
ค่ะ
คือมอบแกะแพะไก่อะไรให้ ให้ชาวบ้านเลี้ยงแล้วก็
อ่า แล้วก็หยุดภาพนี้ไว้สักนิดนึงนะคะ
แล้วก็เหมือนพอมีกฎสากลโลกออกมาว่าฝิ่นผิดกฎหมายค่ะ ซึ่งตอนนั้นที่ท่านเสด็จครั้งแรกก็จะเห็นว่าชาวบ้านปลูกฝิ่นทำไร่เลื่อนลอยเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ท่านก็เสด็จมาอีก สองพันห้าร้อยสิบห้า
ค่ะ
ค่ะ
ประทานชาต้นแรกคือชาพันธุ์อัสสัมให้กับคุณตาค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นผู้นำชาวบ้านที่นั่นเพื่อเอาไป ให้ชาวบ้านยกเลิกการปลูกฝิ่นแล้วก็ปลูกชาแทนค่ะ
อืม เมื่อกี้ในภาพก็คือต้นชาที่
อืม
ต้นชาต้นแรกใช่ค่ะ
อยู่บนพื้น นั่นก็คือต้นแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะท่านเหมือน เสด็จคืนนั่งฮอมาที่ดอยปู่หมื่น แล้วก็
ค่ะ
นำชาต้นเนี้ยค่ะมาให้ แล้วก็มีลิ้นจี่ด้วยค่ะ
อืม
อ๋อค่ะแล้วก็ นั่นคือภาพของคุณตาที่กำลังเฝ้ารับเสด็จอยู่
ค่ะคุณตาที่ใช่ค่ะ
อืมค่ะริชชี่ได้เจอคุณตาไหมคะ
ลิศเกิดไม่ทันค่ะ เพราะคุณตาเสียตอน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ค่ะ แล้วก็
ค่ะ
จะมีภาพในธนบัตรอะค่ะ ที่เป็นภาพนั้นคือ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นภาพที่ครอบครัวคุณแม่ค่ะ เสด็จรับ รับเสด็จท่านเป็นครั้งแรกเลยที่ทุกคนไปโดยที่ปราศจากคุณตา ก็คือไปแจ้งภาพเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ภาพนี้นะคะ
ก็มีคุณแม่ มีคุณลุงค่ะ ก็เหมือนไปแจ้งท่านว่า คุณตาจาฟะเสียชีวิตแล้ว ท่านก็ทรงตรัสว่าแบบขอแสดงความเสียใจด้วย จาฟะเป็นคนดี เราอยากให้ลูกหลานทุกคนของจาฟะเป็นคนดีเหมือนจาฟะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บอกว่าอย่าทอดทิ้งชาวบ้านนะ อยากให้ช่วยดูแลชาวบ้านต่อไป อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ให้สืบสานด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
โอ้โฮ เราฟังแล้วเราก็
ค่ะ
ขนลุกเนาะ
ค่ะ คือสมัยนั้นริชชี่ค่ะ เอ่อ ตอนนั้นเนี่ยคือพระองค์ท่านเนี่ยก็ให้พระราชทานอาชีพต่างๆให้กับชาวเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นชาวเขาก็คือปลูกฝิ่น เพราะฉะนั้นช่วงนั้นเนี่ยที่
ค่ะ
เอ่อ คุณตาเนี่ยเปลี่ยนจากการปลูกฝิ่นมาปลูกต้นชา ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือมันไม่ มันยากมาก ๆ เลยการที่เราจะเปลี่ยนอาชีพเขา เพราะมันเป็น ฝิ่นมันเป็นเหมือนอาชีพหลักเลยที่ทำรายได้ให้กับชาวบ้าน เงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ด้วยความที่คุณตาน้อมรับพระราชดำริของท่านมาแล้ว คุณตาก็มีความตั้งใจมาก ๆ ว่าจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ เราก็เริ่มจากให้ชาวบ้านเนี่ยยกเลิกปลูกฝิ่น แล้วก็มาปลูกชา ซึ่งมัน มันเป็นเรื่องที่แบบเหมือนมีผลประโยชน์แบบเยอะจากคนที่เขาเคยรับซื้อมาก่อน เงี้ยค่ะ
อืม
ทำให้เหมือนคนที่ ที่เขาเป็นเหมือนพ่อค้าที่เขาทำตรงนี้เขาไม่พอใจ เขาก็ส่งคนมา เอ่อ ลอบยิงคุณตา แต่ว่าก่อนหน้านั้นคือคุณตาทำตรงนี้มาได้เป็นประมาณ สิบสาม ปีอะค่ะ สิบ กว่าปี
ค่ะ
ซึ่งก็ชาวบ้านบนดอยปู่หมื่นก็เปลี่ยนเป็นอาชีพปลูกชาทั้งหมดเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ คือตอนแรกคุณตาตั้งใจว่าจะปลูกให้ได้ สองพัน ไร่ แต่ว่า
ค่ะ
เมื่อคุณตาเสียก่อนก็เลยยังทำไม่สำเร็จ ก็มีคุณแม่แล้วก็ครอบครัวก็ช่วยสืบต่อตรงเนี้ยค่ะ ทำต่อมา
ค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบหก ปีที่แล้ว ตอนปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่เอ่อ
ค่ะ
เสด็จพระราชดำเนินไปบนเขา
ค่ะ
คุณแม่ได้เล่าให้ฟังไหมคะว่าตอนนั้นพื้นที่มันเป็นยังไงบ้าง มันยากลำบากขนาดไหน
ค่ะ
เพราะว่าอยู่บน
อืม
ค่ะ
ดอยเนาะที่อำเภอแม่อาย
อา
จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ คือ คือมันลำบากมาก ๆ เลย เพราะมันเป็นดอย ดอยปู่หมื่นเนี่ยค่ะ คือสูงเป็นอันดับ สอง ของประเทศไทย
โอ้โฮ
ซึ่ง ที่ ซึ่งตรงนั้นก็แบบเป็นต้นน้ำ และสิ่งที่ท่านทรงเสด็จไปแล้วมอบให้ ให้เราคือชาพันธุ์อัสสัมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมาก
ค่ะ
ๆ เลยค่ะ คือชาพันธุ์เนี้ยเป็นชาที่มีรากลึกแล้วก็แข็งแรง ซึ่งมันยึดหน้าดิน แล้วก็ทำให้ดินน่ะแข็งแรง
อืม
และสิ่งที่ท่านตั้งใจมอบให้พวกเราก็คือชาเนี้ยค่ะ คือชาวบ้านสามารถเก็บได้ทั้งปีเลยโดยที่ไม่ว่าฝนจะตกหรือไม่ตกก็สามารถเก็บได้
ค่ะ
แล้วก็เราไม่ต้องใช้ปุ๋ย ไม่ต้องใช้สารเคมีใด ๆ ทั้งสิ้น ทำให้เรารัก สามารถรักษาระบบนิเวศได้ด้วย เพราะเราเป็นต้นน้ำอะค่ะ
ค่ะ โอ้
ซึ่ง
ท่านทรงคิดไว้ให้หมดแล้วจริง
ท่านคง
ๆ
มองการณ์ไกลมาก ๆ สร้างทุกอย่าง ส มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพวกเรามาก ๆ เลยค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้การเดินทาง ก็สบายขึ้น
อ๋อ คือ สอง ปีที่ผ่านมาเพิ่งจะมีถนนค่ะ ก็มันดีขึ้นแต่ก็ครึ่งหนึ่ง ก็ยังลำบากอยู่ แล้วลิก็ ทุกครั้งที่เราเดินทางเราก็จะนึกถึงว่า โอ้โฮ สมัยนั้นลำบากกว่านี้
ค่ะ
ทุกอย่างแบบท่านทรงเสด็จไปถึงที่นั่น
ค่ะ
แล้วชาวบ้านที่เคยลำบากท่านก็มอบชีวิต มอบงาน มอบทุกอย่างทำให้
อืม
คือชาวบ้านได้สามารถอยู่ได้ในพื้นที่ของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องจากมาทำงานในเมือง หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ๆ สมกับที่ลาวบอกว่า อ่า ทุกตารางนิ้วของประเทศไทยอยู่ในพระเนตรพระกรรณตลอดเวลาเลยทีเดียวนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คะ
ค่ะ
นี่คือภาพปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
ของดอยปู่หมื่นนี่เด็กๆก็ยังได้เก็บชากันนะคะ แล้วก็พื้นที่เขียวชอุ่มจริงๆเป็นการเหมือนที่ริชชี่บอกรักษาระบบนิเวศเอาไว้
ค่ะ ระบบนิเวศใช่ค่ะ
ค่ะชาวเขาที่นั่นเป็นยังไงบ้างคะ
นะ
คือได้พูดถึงพระองค์ท่านยังไงบ้างคะ?
คือลิ ลิเคยได้คุยกับคุณลุงคนหนึ่งที่เขาทันรับเสด็จท่านสมัยนั้นด้วย
ค่ะ
ท่านก็ เขาก็บอกว่า เมื่อก่อนเนี่ยพวกเราลำบากมาก คือเราอยู่กระจัดกระจาย แล้วคือทางขึ้นมันลำบาก คือเขาก็ไม่สามารถที่จะลงมาข้างล่างได้ เขาก็ยังไม่มีอาชีพ
ค่ะ
แต่เมื่อท่านเสด็จไป อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนที่เคยไปตัดไม้ทำลายป่าอยู่กระจัดกระจายกัน เขาก็ได้มารวมตัวกันเพื่อรับเสด็จท่าน แล้วท่านก็มอบอาชีพให้กับพวกเขา ซึ่งทำให้พวกเขาไม่ต้องปลูกฝิ่น ไม่ได้ทำผิดกฎหมาย
ค่ะ
แล้วเขาก็มีความมั่นคงท่านมอบสัญชาติให้กับพวกเขา
อืม
เพราะว่าการที่เขาอยู่บนนั้น คือการที่เขาจะลงมาข้างล่าง แล้วก็มามี
ค่ะ
อา สัญชาติ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาก็ไม่สามารถที่จะมาได้ แต่พอท่านไป
ค่ะ
ท่านก็เหมือน ป่า ตามหาเหมือนลูก ๆ ทุกคนไม่ว่าจะอยู่กระจัดกระจายที่ไหน ท่านก็มอบความเป็นไทยให้กับพวกเราทุกคน รวมถึงคุณตาของลิด้วย ซึ่งคุณตาเป็นคนจีนน่ะค่ะ ที่
ค่ะ
สมัยนั้นอพยพเข้ามา ต เป็นคนชาวจีนที่ต่อต้านคอมมิวนิสต์สมัยนั้น แล้วก็ได้แต่งงานกับลูกสาวคนเดียวของปู่หมื่น
อืม
ก็เลยได้รับหน้าที่ดูแลชาวบ้านตรงนั้นด้วย ท่านก็มอบชีวิตให้กับคุณตา แล้วก็ครอบครัวของลิด้วย
ค่ะ ให้สัญชาติไทย
ใช่
ค่ะ
กับคุณตานะ
ค่ะ แล้วก็ชาวบ้านทุกคนเลยค่ะ
อืม ค่ะตอนนั้นคือปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบสาม หรือเปล่าคะ ที่ท่านมอบสัญชาติ อ่า ความเป็นไทย
ค่ะ เหมือนพอท่านเสด็จมาปุ๊บ ทุกคนก็ได้ความเป็นไทยค่ะ
อืม โอ้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณมากเลยทีเดียว
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ท่านให้ชีวิตจริงๆอย่าง
ใช่ค่ะ
อืม
ที่บอกค่ะคนที่นั่นก็คือมีความจงรักภักดี
ค่ะ
แล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของท่านเป็นอย่างมาก
ค่ะ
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 ท่านเสด็จกี่ครั้งคะ?
ช อ่า คือท่านเสด็จที่ดอยปู่หมื่นน่ะค่ะสอง
ค่ะ
ครั้ง เพราะว่าท่านต้องทรงเสด็จไปที่พื้นที่อื่น ๆ ที่ยัง อ่า ยัง ค อ่า คนยังลำบากอีกเยอะ แต่คุณตาหนู
ค่ะ
ถ้าบริเวณที่ใกล้เคียงค่ะ หมู่บ้านใกล้เคียง คุณตาก็จะตามรับเสด็จท่านตลอดเพื่อที่เหมือนท่านมอบ
อืม
มอบชาหรือมอบพืชพันธุ์อะไรให้กับหมู่บ้านอื่น คุณตาก็ต้องคอยตามดูว่าเขาสามารถปลูกได้ไหม และสิ่งที่ท่านให้เนี่ย
อืม
เขา เขาสามารถเหมือนประกอบอาชีพแล้วมันขึ้นได้หรือเปล่า เงี้ย แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
คุณตาก็จะต้องคอยถวายรายงานท่านเสมอว่า หมู่บ้านนี้ที่ท่านมอบให้แบบเขาอยู่ได้นะ
ค่ะ
ผลผลิตที่ ที่เอาไปปลูกมันขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตัวริชชี่เองก็เคยได้เฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระเทพด้วย
ๆ ๆ
ค่ะ
แสดงว่าท่านก็ยังคงขึ้นไปในที่ นั้นอยู่
ที่ดอยปู่หมื่นค่ะท่านเสด็จตลอด
เออ
เพราะว่าเหมือนพี่น้องของคุณแม่อะค่ะ ก็
ค่ะ
ทำโครงการที่พัฒนาชาตรงเนี้ยค่ะ ก็ทำร่วมกับมูลนิธิอุทกพัฒน์ด้วย
ค่ะ
ก็ท่านก็จะเสด็จมาตลอด แล้วก็ถามว่าเหมือนสมัยนั้นคือท่านมอบ มอบ นอกจากท่านมอบชาให้แล้ว ท่านยังทรงห่วงความเป็นอยู่ของชาวบ้านว่าจะขายยังไงด้วยค่ะ
อืม
ซึ่งท่านก็มอบทุนให้กับคุณตาในการเปิดร้านค้าชาวเขาในพระบรมราชานุเคราะห์
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อเป็นศูนย์กลางที่ว่าเหมือนพอชาวบ้านเขาปลูกได้แล้ว เขาก็สามารถมีที่ที่จะจำหน่ายได้ด้วย เพราะว่าท่านห่วงว่ามีผลผลิตแต่เขาไม่มีที่ขาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เหมือนเป็นสื่อตรงกลางที่สามารถรับผลผลิตของชาวบ้าน แล้วก็ช่วยขายต่อให้
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วพระเทพท่านก็จะเสด็จมา แล้วก็ถามตลอดว่าร้านค้าชาวเขาเป็นยังไง แล้วก็เราก็มอบชาให้ แล้วก็คุณน้าก็จะรายงานว่าตอนนี้ชาพัฒนาไปถึงอย่างงี้แล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งหมู่บ้านเราก็มีความแข็งแรงขึ้นมาก ๆ เป็นโมเดลให้กับหมู่บ้านอื่นด้วยค่ะ ให้มาศึกษาแล้วก็แบ่งปันสิ่งดี ๆ ที่ท่านมอบให้เราให้กับหมู่บ้านอื่นด้วยค่ะ
อืมค่ะ คือท่านไม่ใช่เฉพาะ
ท่านคิดให้ทุกอย่าง
ใช่ๆ
ใช่ค่ะ
ๆ เฉพาะว่าพระราชทานอาชีพให้แล้วนะ แต่ว่าท่านทรงคิดเรื่องราวทุกอย่างครบวงจรเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะบางเรื่องบางราว เอาล่ะ เราอยู่ตรงนั้นเราอาจจะไม่ทราบว่าโลกภายนอกเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ แต่พระองค์ท่านเนี่ยก็ทรงมีพระเมตตาอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เห็นริชชี่ได้ไปแจกชา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่
ที่สนามหลวงค่ะ
สนามหลวงด้วย ค่ะเป็นยังไง
ค่ะ
ก็
บ้าง
ริชชวนเพื่อน ๆ กลุ่มรุ่นน้อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาค่ะ ก็ไปช่วยกันแจกชา อันนี้เป็นชาเส้น เป็นชาที่ชาวบ้านปลูกอะค่ะ แล้วก็รอบที่แล้วเราเอามาแล้วเหมือนมันยังไม่พอ คือมีหลายคนยังไม่ได้ เรารู้สึกว่าเราอยากกลับมาอีก
อืม
แล้วก็เอาให้อีก ก็มีคุณป้าหลายคนบางคนก็ถามว่ามันคืออะไร
อ๋อ
แล้วเราก็ได้บอกเขาว่ามันเป็นชาที่พ่อหลวงของเราประทานให้นะคะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ดีใจแล้วเขาก็ขอบคุณมาก ๆ แล้วก็ดีใจที่เราได้มอบสิ่งดี ๆ ตรงเนี้ยค่ะ ได้เล่าเรื่องราวที่พ่อสร้างไว้ให้เราให้กับคนอื่นด้วย
อ๋อ นี่ก็คือเป็นน้ำใจจาก เอ่อ ชาวเขาเผ่ามูเซอแดงเนี่ยนะคะ
มูเซอแดง
ค่ะ
ที่ เอ่อ ก็ถึงแม้บางคนบางท่านอาจจะไม่ได้มากราบพระองค์ท่านที่นี่ แต่ก็เนี่ยค่ะนะคะ
ค่ะ
ได้ทำความดีโดยนำใบชาที่พระองค์ท่านพระราชทานให้นะคะแล้วก็มามอบให้กับพี่น้องประชาชนที่สนามหลวงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครอบครัวของริชชี่เองหรือว่าชาวเขาเองได้น้อมนำ ซึ่งเรียกว่าคงจะอยู่ในสายเลือดของเราอะนะคะ
ค่ะ
มี เอ่อ คำสอนอะไรบ้างคะที่ ที่ เอ่อ ตัวครอบครัวของหนูเอง หนูเองเนี่ยนะคะ ที่นำมาปฏิบัติใช้อยู่ตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ ก็ทุกคนทุกวันเนี้ยค่ะ พี่น้องทุกคนของคุณแม่ก็ทำงานทุก ๆ อย่าง เพราะว่าเหมือนทุกคำที่ท่านเคยตรัสไว้ตอนนั้นว่า อย่าทอดทิ้งชาวบ้าน ให้ดูแลชาวบ้านต่อไป พวกเราก็ทุกครั้งที่เหนื่อยหรือว่าท้อทุกอย่างมันก็เหมือนมีอุปสรรคบ้าง แต่เราก็จะนึกถึงคำที่ท่านทรงตรัสไว้ มันก็เป็นกำลังใจเป็นเหมือนสิ่งที่ทำให้เรา สู้อดทนแล้วก็อยากจะทำให้ชาวบ้านทุกคนอยู่ได้เหมือนตามที่ท่านทรงทรงตรัสไว้อะค่ะ คือเราก็ไม่ทอดทิ้งเขาแล้วเราก็ส่งเสริมพัฒนาให้เขาอยู่ดีกินดี แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของระบบนิเวศทุกอย่าง แล้วก็รักษาทำที่ท่านตั้งใจไว้เคยมอบไว้ให้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ทำให้มันดีที่สุด
อืม
ค่ะและ
พี่เห็นบางสิ่งบางอย่างในตัวหนูนะคะ ก็คือเรื่องของความอดทน
อืม <chuckles>
ค่ะ หนูจริงๆแล้วหนูเป็นนักกีฬาด้วยค่ะตั้งแต่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เด็กๆ เราคือเด็กทุกคนลิคิดว่าเด็กไทยทุกคนก็ถูกปลูกฝังมาว่าเราทำความดีเพื่อในหลวงยังไงบ้างทุกวันเราก็ได้จดบันทึกคืออย่างที่บ้านหนู
อืม
คือหนูหนูอาจจะรู้สึกมาก เพราะว่าเราใช้ชีวิตทุกวันเรารู้สึกขอบคุณทุกๆวันที่ได้รับพระมหากรุณาจากท่าน แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นนักกีฬาอย่างเงี้ยค่ะ ลิศรู้สึกว่ามันเป็นกำลังใจที่แบบมากๆเลยเวลาที่เราท้อหรือเราเหนื่อย แค่เราหันไปมองภาพที่สนามแบดที่เป็นภาพท่านทรงกีฬา เราก็จะเหมือนได้รับพลังแล้วเรารู้สึกว่าเราเราจะไม่ท้อเราก็จะสู้แล้วก็เหมือนมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเป้าหมาย แต่ถึงแม้ว่าทุกวันนี้ค่ะท่านจะไม่อยู่แล้ว แต่ท่านก็ยังอยู่ในใจของพวกเรา แล้วก็หนูคิดว่าคนไทยทุกคนก็อยากให้มีท่านอยู่ในใจ แล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปภายใต้ภายใต้สิ่งที่ท่านสร้างสิ่งดีๆไว้ให้เรา แล้วก็ช่วยกันรักกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณริชชี่มากเลยนะคะ ที่มาเล่าเรื่องราวดีๆนะ
บอกเล่า
ค่ะ
คะ เกี่ยวกับพระองค์ท่านนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ